ไปอยู่กับย่าๆกับปู่ๆสักสองคืน
แม่แม่
จะได้เป็นเด็กดีไง พ่อพ่อกับหม่ามีสอนไม่ไหวแล้วแหละให้ย่าๆกับปู่ๆสอนแล้วกัน
แม่แม่
อ่ะไป
ไปไหมล่ะ
ไม่ไปกับปู่ปู่เหรอไป
ไป ไป
ทำไมอ่ะ
แล้วหนูรู้ไหมตอนทำอ่ะว่ามันทำได้หรือทำไม่ได้ หนูรู้ป่ะ
รู้
อืมรู้ว่าทำได้หรือไม่ได้
ไม่ได้
เออแล้วหนูทำทำไมลูก หนูทำทำไมครับ
Sorry นะ sorry
อีกแล้วอ่ะคุณย่าครับฝากเอาไปสอนหน่อยได้ไหมคุณย่า
ไม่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 ต้องไปสอนหรอก
ฮะ
ให้ย่าอุ้มเฉยๆพอแล้ว ไม่ ไม่ไปแม่ไม่ย่าไม่ให้ไป
อ่า ไม่ต้องไปไม่ต้องไปอ่ะไปอยู่กับ เออย่าเสียใจแล้วไปปลอบย่าก่อน ไปปลอบย่าก่อนไป ไปปลอบย่าไป ไปไปไปเดี๋ยวถ้าเผื่อย่าร้องไห้ไม่หยุดเดี๋ยวต้องไปอยู่กับย่านะ
อะไรอ่ะอ้าวเมื่อกี้ยังยิ้มอยู่เลยตอนนี้มายังจะทำท่าร้องไห้ฮะ
กินน้ำหน่อยเหรอ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ฮะ กินนมหน่อยไหม เอ๊ะ อ่ะเอ๊ะกินไหม อ่ำ ฮะ อัญญา คะ อัญญาคะกินไหมคะ ฮะ
จะยอมกินเหรอ
อัญญาคะ
กินหน่อยสิลูก กินหน่อย
ยำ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  ฮะ ฮัชชู
ชุบ
อืม
เฮ้ย น้องพีร์น้องพีหนูโดนทำโทษอยู่นะน้องพี
น้องพีไปอยู่กับคุณย่าเหอะมามีสอนน้องพี
น้องพีไปกับคุณย่าเลย
มามีสอนน้องพีไม่ได้แล้วอ่ะน้องพีไม่ฟังมามี
ฟังแล้ว
น้องพีทำอะไรเมื่อกี้อ่ะไหนพูดกับพ่อสิน้องพีทำอะไรครับ
เทนะ
เทน้ำตรงไหนครับ
เทนะเทนะตรงนี้
ห้องห้องอะไร
ห้
ห้องอะไรครับเมื่อกี้หนูหนูไปห้องอะไรมา
ไป
ห้องพระหรือเปล่า
ห้องพระหรือเปล่า
หาย
อืมแล้วอยู่ดีหนูไปเทน้ำทำไมลูก หืม
แบบนี้เขาเรียกว่าโซนรู้ไหม
มันน้ำน้ำถวายน้ำพระอยู่อ่ะแล้วหนูเทอ่ะ หืม
ใช่ ใช่สิ
พ่อพ่อให้น้องพีไปอยู่กับคุณย่าเลยดีไหม
เอ๊ะ ใครให้กินเราเจ็บคออยู่เรากินได้ไงลูก
เนี่ย
ถ้ากินนะเดี๋ยวเย็นนี้ต้องล้างจมูกนะ
เออไม่กิน
ล้างจมูกไง
ไม่ละไม่กินแล้วไม่กินแล้ว
อ่ะเอาที่เอาไปกินแล้วจะล้างจมูกไง นั่งเลยนั่งดีๆเลยโดนทำโทษอยู่ห้ามออกมาจากเก้าอี้นะเข้าใจไหมถ้าออกมาปุ๊บนะคุณย่าพาไปอยู่ด้วยเลยนะ โอเคไหม
ไม่ไป ไม่ไป
พี่ฟ้าก็ช่วยไม่ได้หรอกวันนี้จะบอกให้
แกก็ฆ่าคนมันโดยที่ไม่ได้ถามกันเลยว่าฉันอยากให้มันอยู่ด้วยหรือเปล่า
น้องพี
น้องพีนั่งลงมาเดี๋ยวก็ตกลงมาจากเก้าอี้จนได้ลูก
นั่งดีๆ สำนึกผิดหรือยังเนี่ย สำนึกผิดหรือยัง เราอะ สำนึกผิดหรือยัง
พี่แก
งั้นให้ไปอยู่กับปู่ปู่แล้วกันเดี๋ยวให้ปู่ปู่พาไป ดีไหม ไปอยู่กับย่าๆกับปู่ปู่สักสองคืน
แม่แม่
จะได้เป็นเด็กดีไง เพราะพ่อกับหม่ามีสอนไม่ไหวแล้วแหละให้ย่าๆกับปู่ปู่สอนแล้วกัน
แม่ แม่
เก็บเสื้อผ้าเก็บเสื้อผ้า
อ่ะไป
ไปไหมล่ะ
ไม่ไปกับปู่ปู่เหรอไป
ไป
ทำไมอ่ะ
ไปกับปู่ปู่เหอะ
แม่
จะได้เชื่อฟังผู้ใหญ่ไง
ไม่ไปแล้ว
ต่อไปนี้จะเชื่อฟังผู้ใหญ่หรือยังอ่ะ แน่ใจ
เจ็บจัง
เวลาผู้ใหญ่บอกว่าห้ามเทน้ำ
ลงได้
เทได้ไหม
พี่ตา
ไม่ได้ แล้วเมื่อกี้หนูทำอะไรไป ไหนเล่าสิ เอามืออยู่ดีหนูก็เอามือล้วงเข้าไปในไหน
ลัวก็ไปเลยนะ
ในน้ำ แล้วหยิบแก้วขึ้นมาทำอะไรอีก
เทนา
เทน้ำ
เมื่อคืนของ
แล้วมัน ทำได้ไหมแบบนี้
พี่ดา
อืมแล้วหนูรู้ไหมตอนทำอ่ะว่ามันทำได้หรือทำไม่ได้ หนูรู้ป่ะ
แล้วพี่นุชก็ถาม
รู้
อืมรู้ว่าทำได้หรือไม่ได้
ไม่ได้
เออแล้วหนูทำทำไมลูก
เออ
หนูทำทำไมครับ
ถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ปลุกก็คือนอนต่อ
sorry นะ sorry
ยังไม่สบาย
sorry นะ ขอโทษนะ จะทำอีกไหม
ทำแล้ว
นั่งอยู่ตรงนั้นเลยไปนั่งเลยไปนั่งดีๆเลย
เออ
นับหนึ่งถึงยี่สิบเลยเดี๋ยวพ่อให้ลง
หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เก้าแล้วแหละลูก
แล้วไม่ได้แม่
ยังไม่ถึงยี่สิบเลย
สิบแล้วอะไร
เอ็ดสี่สิบสอง
สิบสองสิบ
สี่
สิบสาม
สิบสี่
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 สิบสี่แล้วอะไรลูก
สิบห้า
สิบห้า
สิบหก
หก สิบเจ็ด สิบแปด
เล่นอะไรบ้างข้างหลังบ้าน
สิบเก้า สิบเก้าแล้วอะไร
ยี่
ยี่เลย
สิบ
อ่าโอเคอ่าลงมาได้ไปได้ลูก
กินเลยได้ไหม
ไม่ได้ เจ็บคออยู่
เออ
ไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่อีกแล้วอ่ะคุณย่าครับ ฝากเอาไปสอนหน่อยได้ไหมคุณย่า
ไม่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 ต้องไปสอนหรอก
ฮะ
ให้ย่าอุ้มเฉยๆพอแล้ว
ไม่
ไม่ไปแม่ไม่ย่าไม่ให้ไป
อ่า อ๋อไม่ต้องไปไม่ต้องไปอ่ะไปอยู่กับคุณย่าแป๊บหนึ่ง
มา ไม่ต้องไป ไม่ไปย่าไม่ไม่ให้ไป ย่าก็ร้องไห้เหมือนกันเถอะ เออทำไมอย่าเอาพีมาอยู่กับย่าย่าไม่ยอมอ่ะ
ย่าโดนทางเลยเหรอ
เออย่าเสียใจแล้วไปปลอบย่าก่อน
จะเอาไปไม่ถามป้าเลยว่าย่าจะให้ไปเปล่าอ่ะ
ไปปลอบย่าก่อนไป ไปปลอบย่าไป ไปไปไป
บ้าผีไปกับย่าได้ไง
เดี๋ยวถ้าเผื่อย่าร้องไห้ไม่หยุดเดี๋ยวต้องไปอยู่กับย่านะน้องพี
คุณย่าเขาไม่เอาไปไปไปปลอบโอโอย่าไป
ไม่ไม่อยากเอาไปอ่ะไม่อยากเอาไปอ่ะไม่อยากเอาไปอ่ะไม่ให้ไปอ่ะย่าไม่ให้ไปอ่ะ
ไปปลอบย่าก่อนไปปลอบย่าก่อนไปไป
ค้างเลยเหรอลูก
ไม่ให้ไปอ่ะ
ไปกอดปลอบย่าเร็ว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  ย่าค่ะ
ย่าไม่ให้ไปอ่ะพี่ตกลงพี่ไม่ไปเนาะ ไม่ไปนะ
ไม่ไปครับพูดเพราะ
ย่า เออย่าไม่อยากให้ไปอ่ะ พ่อก็จะให้ไปย่าไม่อยากให้ไปอ่ะ มากอดย่าหน่อยดูย่าขวัญเสียหมดเลย เอาตัวนี้ไปแล้วย่าจะเลี้ยงยังไงอ่ะเลี้ยงไม่เป็น จะเลี้ยงยังไงอ่ะ ตายเลยอ่ะปวดแน่เลยทั้งบ้าน
ๆอ่า ตกลงไปหรือไม่ไป
ไม่ไปไม่เอาไม่ให้ไป ย่าไม่ให้ไป